รอสิบโปรดเกล้าสพันโทหญิงองค์สิริวัณวรี พระบาทสมเด็จพระประประมนทีมศรีสินสมมหาวิตรากลิกรพระวชิรเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารรับราชการและพระราชทานพระยศทหาร อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบมาตรา ยี่สิบ ห้า และมาตรา ยี่สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติยศทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และที่แก้ไขเพิ่มเติม จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพันเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรรณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงดำรงตำแหน่งผู้ชำนาญการกองทัพบกและพระราชทานพระยศเป็นพลตรีหญิง